สวัสดีครับพบผมนะครับช่องมือใหม่ไก่ชนนะครับ วันนี้ก็มาให้ข้าวโพดตอนเย็นๆนะครับ สวัสดีครับมี แม่ไก่กำลังตีกันอยู่นะครับ โอ้ ก็เลยถ่ายให้ดูนะ ไป ดูว่าตัวผู้จะไปช่วยไหมเอา เนี่ย ตอนเย็นๆครับฝนตกๆครับฝนก็ตกมา2 วันแล้วนะครับ นี่ก็ เย็นก็จะวุ่นวายสักหน่อยนะครับ ยังไม่เลิกกันที เอา นี่แม่ไก่รุ่นลูกกับแม่ไก่รุ่นแม่นะครับ มันโตทันกันแล้วตีกันแล้ว แม่ไก่ฟอร์มแบบไหนครับดูกันเอาเองนะครับ นะครับเย็นๆวันนี้ผมก็ถ่ายให้ดู ประมาณเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ